ดูนาทีที่ปล่อยน้องๆเนี่ยออกจากบ้านกันนะคะ ตอนเช้าเนี่ยน้องๆทุกตัวเนี่ยก็จะรอคอยเวลาที่จะได้ออกจากบ้านนะคะ ประตูก็เปิดออกแล้วนะคะ น้องตัวแรกที่กระโดดออกมาก็คือน้องสงกรานต์นะคะ น้องๆทุกตัวเนี่ยจะรอคอยเวลานี้เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยผู้กองก็จะเรียกเขาเข้าบ้าน เขาก็จะวิ่งเข้าบ้านแต่โดยดีนะคะ พอถึงเวลาประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยเขาก็จะทราบดีว่าทุกตัวจะต้องเข้าไปนอนในบ้านนะคะ เพราะว่านอกบ้านเนี่ยนะคะมียุงแล้วก็อากาศตอนกลางคืนตอนยิ่งค่ำยิ่งดึกเนี่ยนะคะ อากาศก็จะเย็นนะคะ ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยอาจจะป่วยไม่สบายได้นะคะ ก็จะมีการทะเลาะกันนิดหน่อยนะคะ ระหว่างน้องพบรักกับน้องเพชรนินนะคะ แล้วตัวนี้คือน้องจิ้งจอกนะคะ น้องๆค่อยๆทยอยออกมานะคะ ตัวสีขาวที่นั่งตรงนั้นคือน้องปาร์ตี้นะคะ แล้วก็น้องแสนสุขก็ทยอยออกมาแล้ว น้องเลนะคะ สีขาวกำลังเดินออกมา น้องนำเงินนะคะแล้วก็ที่มีปลอกคอสีส้มที่วิ่งไปนู่นคือน้องโยเกิร์ตนะคะ ที่ยังมีปลอกคออยู่เนี่ยแสดงว่ายังมีการป้อนยาน้องตัวนั้นอยู่นะคะ ก็เพื่อป้องกันการป้อนยาผิดพลาดนะคะ ก็เลยใส่ปลอกคอไว้ให้น้องๆ น้องสบายนะคะ น้องส้มฉุนมาแล้วนะคะ น้องส้มฉุนปลอกคอสีเขียว แล้วก็น้องไข่หวานนะคะ ยืนไม่รู้ว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดี น้องบางตัวเนี่ยพอออกมาก็วิ่งไปขึ้นชั้นไม้เลยก็มีนะคะ บางตัวก็หาที่เฉพาะตัวที่เขาชอบ น้องสกายออกมาแล้วนะคะ คลิปเมื่อวานเนี่ยนะคะ มีเม้นต์หนึ่งบอกว่าทำไมไม่เห็นน้องสกายกินข้าวนะคะ ผู้กองเนี่ยบางทีแมวตอนนี้มี 65 ตัวแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถถ่ายใน1คลิปเนี่ยไม่สามารถถ่ายให้ดูครบทุกตัวนะคะ ถ้าจะดูครบทุกตัวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงต่อคลิปกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยเห็นน้องเป็นบางตัวแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ผู้กองก็ไม่ยอมให้น้องตัวไหนเนี่ยอดข้าวแน่นอนอยู่แล้ว อุตส่าห์ช่วยเหลือมาให้รอดพ้นจากความหิวนะคะ เพราะฉะนั้นน้องทุกตัวได้กินข้าวแน่นอนนะคะ เพราะว่าผู้กองเนี่ยหุงข้าวตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนี่ย แล้วก็ให้น้องๆกินเนี่ย 7 โมง 8 โมงเนี่ยน้องจะกินไปจนถึงข้าวหม้อนั้นกะละมังนั้นจะกินไปถึงได้บ่าย 3เลยนะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะ น้องบัวลอยก็ออกมาแล้วนะคะ คุณย่าปิ้นปีนนะคะ คุณย่าปิ้นปีนเนี่ยก็จะช้าหน่อยนะคะ แล้วก็พอออกมาแล้วเนี่ยก็จะมองแล้วว่าจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาดีนะคะ ลูกๆหลานๆเยอะไปหมดนะคะ น้องปาร์ตี้เนี่ยออกมาก่อน แล้วก็มายึดเก้าอี้ตัวนี้นะคะ น้องปาร์ตี้เนี่ยผู้กองพยายามหยอดตาอยู่แต่ตาเนี่ยไม่ได้เจ็บนะคะ แต่ว่าขนรอบๆตาเนี่ยร่วงนะคะ แล้วก็พอดอกมะลิเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยก็รีบกระโดดขึ้นชั้นไม้ไปเลยทีเดียวนะคะ ดูพ่อบัวลอยกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผู้กองบอกว่าน้องบัวลอยเนี่ยดูไม่ค่อยสบายนะคะ เจอแล้วนะคะ ก็คือเหมือนมีก้อนฝีก้อนหนองเนี่ยอยู่ตรงข้างๆคอเขาเนี่ยนะคะ ตัวที่เป็นตัวแรกก็คือน้องส้มตำ แล้วก็น้องฝอยทองเป็นตัวต่อมานะคะ แล้วก็ตัวต่อมาคือน้องบัวลอยอีกนะคะ ก้อนฝีก้อนหนองตัวนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวดูอาการก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปให้คุณหมอเจาะเอาหนองออกนะคะ หรือว่าดูก่อนนะคะว่าเขาจะยังไงต่อไปนะคะ แล้วก็มาแล้วแม่สงกรานต์ แล้วก็พ่อบัวลอยพอได้นั่งเนี่ยก็จะนั่งท่าประจำของเขาแบบนี้นะคะ เป็นปกตินะคะ เป็นท่าประจำตัวไปแล้วนะคะ น้องสงกรานต์เนี่ยดูเหมือนจะ ค่อนข้างเกเรนิดนึงนะคะน้องสงกรานต์แม่สงกรานต์เนี่ยเป็นน้องแมวเพศเมียนะคะแล้วก็มีลูกน้อยอยู่ในบ้าน2ตัวคือน้องฟินแลนด์กับน้องป้าป้านะคะเดี๋ยวมาดูน้องบัวลอยกันต่อไปนะคะวันนี้ดูอาการดีขึ้นนะคะเพราะว่าไม่ซุกซ่อนตัวอยู่เหมือนเมื่อวานนี้นะคะก็สามารถเดินออกมาหน้าบ้านได้แล้วนะคะแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะน้องไข่หวานนะคะก็เป็นเพื่อนกันนะคะกับน้องบัวลอยกับน้องไข่หวานเนี่ยถูกช่วยเหลือออกมาเป็นแมวสวยของเขาชุดสุดท้าย10ตัวสุดท้ายเหมือนกันนะคะก็เลยตั้งชื่อได้คล้องจองกันคือน้องบัวลอยกับน้องไข่หวานเพราะมาพร้อมกันนะคะส่วนน้องสกายมาแล้วนะคะวันนี้ฉีกแข้งฉีกขาให้ดูอย่างสวยงามเลยถ้าเห็นน้องสกายเมื่อไหร่ก็จะต้องเห็นพ่อหนุ่มทองหยอดของเรานะคะอยู่ไม่ห่างกันเลยนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็บ่นผู้กองว่าน้องสกายจะไม่ได้กินข้าวได้กินหมดนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะผู้กองไม่ยอมให้ใครเนี่ยอดนะคะก็ข้าวเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตักใส่ถ้วยแล้วก็เรียงแถวเหมือนที่เคยทำนะคะตอนนี้น้องแมวเยอะมากขึ้นแต่ว่าจะทำจนเหลือนะคะให้น้องๆเนี่ยได้กินกันครบทุกตัวแน่นอนน้องบางตัวเนี่ยอาจจะยังไม่หิวตอนที่ผู้กองแจกข้าวนะคะก็อาจจะยังนอนหลับอยู่ยังไม่ตื่นแต่ว่าเวลาที่เขาหิวแล้วก็ลุกออกมาเนี่ยเขาก็จะเจอชามข้าววางอยู่เต็มบ้านไปหมดนะคะผู้กองก็จะวางไว้หลายมุมหลายจุดนะคะทั้งชามข้าวชามน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยน้องๆได้กินกันครบถ้วนทุกตัวนะคะและนอกจากข้าวแล้วเนี่ยก็จะมีอาหารเม็ดวางไว้ด้วยนะคะอาหารเม็ดเนี่ยวางไว้24ชั่วโมงเลยนะคะก็เรื่องอาหารเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะอาหารเม็ดเนี่ยนะคะก็มีบางส่วนเนี่ยก็เป็นที่พี่น้องส่งมาให้น้องๆนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแทนน้องๆที่พี่น้องส่งมาสำหรับน้องแมวที่บ้านนะคะก็มีหลายท่านที่ช่วยส่งมาขอบคุณมากนะคะก็พอได้ช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ไปบ้างก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วที่ห่วงอีกจุดหนึ่งก็คือน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะซึ่งมีนับร้อยชีวิตเลยที่พี่น้อง ช่วยกันส่งอาหารมาให้ผู้กองตลอดเวลา1ปีที่ผ่านมานะคะช่องนี้เป็นช่องใหม่ของช่องผู้กองแขกกับแมวจรนะคะชื่อช่องผู้กองแขกกับแมวจร Vol.2 นะคะพี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่ๆเนี่ยยินดีต้อนรับเลยนะคะแล้วพี่น้องที่เคยติดตามอยู่ในช่องเดิมที่ถูกแฮ็กไปเนี่ยเกือบ 70,000 ท่านแล้วนะคะก็รีบกลับมาตามติดตามน้องๆในบ้านผู้กองกันต่อไปเร็วๆนะคะช่องนี้จะได้เติบโตแล้วก็จะได้มีผู้ติดตามเยอะๆเหมือนช่องเดิมแล้วถ้ามีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยข้อดีก็คือจะได้มีพี่น้องที่ยังพอมีกำลังที่จะส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายได้นะคะก็จะได้ส่งมาให้ผู้กองเรื่อยๆผู้กองก็จะนำส่งให้น้องหมาจรในบ่อทรายได้มีอาหารกินกันต่อไปนะคะแล้วเช้าวันนี้ตื่นมากระดานตรงนี้นะคะก็หล่นลงไปนะคะน่าจะหล่นตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีน้องบางตัวที่เข้าบ้านเป็นตัวสุดท้ายส่วนมากจะเป็นพ่อดอกมะลินะคะที่เข้าบ้านเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะวิ่งเล่นอยู่ตัวเดียวของเขานะคะพ่อดอกมะลิเนี่ยก็เป็นแมวจรตัวหนึ่งที่ผู้กองเนี่ยเดินมาขอข้าวผู้กองเนี่ยริมรั้วที่รั้วบ้านที่มองออกไปเห็นข้างนอกนะคะดึกๆ 5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยมาขอข้าวกินผู้กองก็เลยจับมาทำหมันแล้วก็มาอยู่ด้วยในบ้านซะเลยนะคะซึ่ง ตอนแรกๆที่มาอยู่เนี่ยก็โวยวายอยากจะออกไปเป็นแมวจรเหมือนเดิมเป็นปกติของแมวจรทั่วไปนะคะ ซึ่งตอนนี้สบายมากแล้วทุกวันนี้ก็มานอนกับผู้กองแล้วนะคะสำหรับพ่อดอกมะลินะคะหลายท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบประวัติน้องบางตัวนะคะผู้กองพยายามจะเล่าไปด้วยนะคะ พี่น้องที่ติดตามอยู่เดิมเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องฟังซ้ำไปหน่อยนะคะ ก็พี่น้องหลายท่านเนี่ยจะจำได้เลยว่าน้องตัวไหนเนี่ยมีที่มาอย่างไรนะคะ แล้วก็ชื่ออะไรเนี่ย65 ตัวเนี่ยจำได้ 20 ตัวก็เก่งมากแล้วนะคะ ไม่ต้องจำได้หมดเหมือนผู้กองนะคะ ผู้กองจำได้หมดเพราะว่าเวลาที่รับเนี่ยก็ไม่ได้รับมาพร้อมกันทั้ง 65 ตัวนะคะ ก็ค่อยๆจำน้องๆไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสีส้มเหมือนกัน สีน้ำตาลเหมือนกัน เขาก็มีความแตกต่างนะคะ ถึงแม้ว่าแมวส้มเนี่ยบ้านผู้กองมี 10 กว่าตัวเลยนะคะ บางตัวเนี่ยหางขอด บางตัวมีจุดขาวที่ปาก มีถุงเท้า ไม่มีถุงเท้านะคะ เพราะฉะนั้นแยกแยะได้หมดนะคะ แล้วน้องฟ้าหลังฝนเนี่ยมาแล้วนะคะ อย่างน้องฟ้าหลังฝนเนี่ยมีปลายหางที่หักนะคะ แล้วก็อย่างน้องตัวที่กลิ้งอยู่เนี่ยคือน้องส้มฉุนนะคะ ก็จะมีถุงเท้า จะมีข้อแตกต่างแหละนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแมวส้มเหมือนกันนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นน้องสีฝุ่นเนี่ยเดินพันแข้งพันขาผู้กองอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ น้องสีฝุ่นเนี่ยเป็นแมวที่มีนิสัยขี้อ้อน แล้วน้องสีฝุ่นเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เป็นใน1ใน69 ตัวที่ผู้กองช่วยเหลือมานะคะ แต่น้องสีฝุ่นเนี่ยบังเอิญไปอยู่กับกลุ่มหนึ่งที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยรับน้องในจำนวน 69 ตัวเนี่ยนะคะ ช่วยเหลือไปเนี่ยแล้วน้องสีฝุ่นเนี่ยก็ไปอยู่ที่บ้านนั้น แล้วผู้กองก็เลยขอรับมาด้วยกันพร้อมกันซะเลย เพราะไม่ฉะนั้นก็จะเหลือน้องสีฝุ่นเนี่ยตกอยู่ที่บ้านหลังนั้น ดูน้องปูม้ากันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้านะคะ ซึ่งเพิ่งจะตื่นนอนกันออกจากบ้านมาเองนะคะ แต่น้องปูม้าเนี่ยมาหลับอยู่บนชั้นไม้ตรงนี้นะคะ แล้วผู้กองเนี่ยไปแกล้งเขานะคะ ไปกวนใจเขา เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะคะ ว่าจะเหวี่ยงวีนโวยวายขนาดไหนนะคะ คือเป็นอาการของแมวที่โกรธนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าโกรธอะไรนะคะ พอผู้กองเนี่ยมาถ่ายหน้าตาเขาในขณะที่กำลังหลับอยู่ ก็เลยทำให้เขาตื่นขึ้นมา แล้วก็โมโหอย่างที่เห็นจริงๆน้องปูม้าเนี่ยไม่ชอบผู้กองเอามากๆนะคะ แล้วก็จะติดน้องโลมาผู้ชายลูกชายผู้กองนะคะ แล้วเวลาที่เจอผู้กองเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อารมณ์เสียหงุดหงิดใส่ตลอดเวลาเลยนะคะ ทั้งที่ให้ข้าวให้น้ำกินนะคะ แล้วก็นอนด้วยกันเป็นบางทีนะคะ บางทีเขาก็มานอนด้วย ส่วนตัวนี้น้องกะละมังนะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งที่เป็นผู้ช่วยคุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์เนี่ยมาช่วยผู้กองป้อนยา สำหรับน้องตัวที่ป้อนยายากนะคะ น้องทั้ง 5 ตัวที่รับมาล่าสุดเนี่ยน้องๆก็มีความสุขดีนะคะ ถึงแม้ว่าผู้กองอาจจะถ่ายคลิปให้ดูน้องๆไม่ได้ครบทั้ง 5 ตัวนะคะ แต่ว่าน้องๆทุกตัวสบายดี แล้วก็ปรับตัวอยู่ในบ้านได้อย่างมีความสุขแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเกเรไม่มีใครทำร้ายเขาเลยนะคะ บ้านผู้กองในโชคดีอย่างเวลาที่รับใครใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะคะ ไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ ทุกตัวเนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับนะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยก็จะพูดกับทุกตัวเวลาที่ได้รับแมวใหม่ๆเข้าบ้านมา ก็บอกว่าให้อยู่ด้วยกันเขาลำบากมานะคะ ให้อยู่ด้วยกันแล้วก็อย่าทะเลาะกัน เวลาที่จะไปทำงานเนี่ยก่อนไปทำงานเนี่ยจะสั่งจะบอกเดินรอบบ้านเลยนะคะ ว่าอย่าทะเลาะกันนะ อยู่กันดีๆนะ แม่ไปทำงานก่อนนะคะ ก็จะบอกกันแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ก่อนไปทำงานเนี่ยบอกวันละหลายๆรอบเลยนะคะ ก็ไม่ทราบว่าได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งนะคะ พี่น้องนะคะที่กรุณามากดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ เม้นต์ต่างๆนะคะ ผู้กองอ่านพยายามอ่านหมดทุกเม้นต์เลยนะคะ อาจจะไม่มีเวลาได้โต้ตอบนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าทำทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียวเลยนะคะ แล้วก็แถมยังต้องไปทำงานด้วยนะคะ บางทีก็ต้องดูงานไปด้วย แล้วก็ดูน้องๆไปด้วยนะคะ ดูเรื่องความเป็นอยู่ ดูเรื่องความสะอาดในบ้านทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีหลายท่านโทรมาสมัครขอเป็นแม่บ้านก็มีนะคะ ซึ่งผู้กองยังไม่พร้อมนะคะ ยังก็เลยตอบไปเลยว่าผู้กองไม่มีเงินเดือนให้นะคะ ก็เลยขอทำแบบนี้ แล้วก็อยู่ส่วนตัวแบบนี้ดีกว่ากับน้องๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆหลายๆท่านที่ปรารถนาดีแล้วก็หวังดีนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และท่านใดที่จะช่วยส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ หรือว่าน้องแมวที่บ้านผู้กองได้แจ้งที่อยู่ แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นต์นะคะ เดี๋ยวดูแม่สงกรานต์นะคะว่าจะดึงมือออกไหมนะคะ เล็บติดกับสายเชือกที่ผูกกรงอยู่นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ